สวัสดีค่ะ เจี๊ยบโจอี้ ชาแนลค่ะพี่น้อง พี่น้อง เจี๊ยบสิพาเอาเคล็ดลับดีๆ มาบอกพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดเถียงนาน้อย คือเจี๊ยบเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดกระท่อมจั่งซี้เนาะค่ะ เนี่ย แล้วเราจะใช้เสาไม้เนาะค่ะพี่น้อง ใช้เสาไม้แบบนี้ค่ะ เสาไม้ยูคาหรือเสาไม้อิหยังที่เราว่ามันพอเฮ็ดกระท่อมได้เนาะค่ะ เนี่ย แต่ว่าปัญหาที่เฮ็ดกระท่อมก็คือ มันสิมีปลวกมาเจาะเนาะค่ะ มีปลวกมาเจาะ นั่นวิธีนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือ พี่น้องเอาท่อ PVC มาตัดเด้อค่ะเด้อ นี่ เอาท่อ PVC มาตัด ท่อ PVC นี่ก็เอาจัก 3 นิ้ว หรือว่าเอาให้มันใหญ่กว่าเสาไม้ที่เราเอามาเฮ็ดกระท่อมเนาะค่ะ เนี่ย แล้วทีนี้เราเอามาตัดเนาะค่ะ ซื้อมาท่อนหนึ่งนี่ เราจะตัดจักประมาณ 50 เซนก็ได้ค่ะ ตัดจัก 50 เซน ให้มันได้ทั้งสี่ขาเลยเนาะค่ะ ให้มันได้ทั้งสี่ขา ทีนี้ก็ พี่น้องก็เอาไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง ฝาปิดมันนั่นน่ะ ฝาปิดท่อตัวที่เราซื้อมาน่ะค่ะ เอาฝาปิดมันมานำเด้อค่ะ เอามาสี่อันคือกัน เอามาสี่อัน สี่ขา สี่เสานี่ ใช้อยู่สี่ฝา เพื่อจะมาปิดฝาท่อตัวนี้นะคะ ปิดไว้ข้างล่างเนาะค่ะ จะบ่มีตัวอย่างปิดให้เบิ่ง เพราะว่าอันนี้จะเฮ็ดมาได้เกือบ 2 ปีแล้วค่ะ กระท่อมตัวนี้ กระท่อมตัวนี้จะเฮ็ดมาเกือบ 2 ปีแล้วนี่เนาะค่ะ คือบ่มีปัญหาปลวกเลยพี่น้องนะคะ บ่มีปัญหาปลวกเลย พอเฮาเอาฝาปิดก้นมันปุ๊บแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาตัวที่เฮาฝาปิดก้นนั่นล่ะ ฝังลงไปเนาะค่ะ ใส่ฝังลงไปในหลุม โดยข้างในนี่บ่ให้มีขี้ดิน หรือว่าบ่ให้มีน้ำเนาะค่ะ อยู่ในท่อนี่ แล้วเฮาก็เอาเสากระท่อมเฮานี่เนาะค่ะ สุบลงไปในท่อเฮาเลยเนาะค่ะ ทีนี้อยู่ในท่อนี่ จะบ่มีดินแล้วก็บ่มีน้ำ เวลาฝนตก พี่น้องก็สิเอาไอ้ หรือว่าอยากให้แน่นหนา เอาปูนเนาะค่ะ ผสมปูนเทลงก็ได้ เพื่อล็อกบ่ให้มันดิ้นได้เนาะค่ะ แล้วก็กันน้ำเข้าพร้อม อันนี้จะบ่ได้เทเนาะค่ะ ท่อเจี๊ยบนี่บ่ได้เท ท่อเจี๊ยบนี่คือยกไปได้เลย เพราะว่าอันนี้คือจะเอาถุงยางมาปิดไว้กันฝนเนาะค่ะ กันฝน นี่มันจะบ่มีปลวกขึ้นเลยพี่น้องเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้เสาไม้เฮาทนทานเนาะค่ะ เฮ็ดให้เสาไม้เฮาทนทานขึ้น นี่เนาะค่ะ เฮาก็อยู่ เฮาก็เบิ่งเนาะค่ะ คันเวลา คันมันมีปลวกขึ้นอีหลี เฮาก็สิเห็นเนาะค่ะ เฮาสิเหลียวเห็น ปกติแล้วนี่ เสากระท่อมนี่เฮ็ดบ่ได้โดนดอกค่ะ ส่วนมากแล้วมันจะเจอปลวกพี่น้อง เจอปลวก แต่ว่าอันนี้อยู่ได้ 2 ปีแล้วค่ะนี่ อยู่มาได้ 2 ปีแล้วนี่ นี่ ลักษณะนี้เลย นี่ จะเฮ็ดแบบนี้เลยเด้อนี่ นี่เนาะค่ะ นี่ เฮาก็สิรักษาได้ง่ายเนาะค่ะ เฮาก็สิรักษาได้ง่าย รักษาปลวก รักษาหยังได้ง่าย เพราะว่าถ้าเฮาเห็นมันขึ้นเนี่ย เฮาก็สิลูบออกได้เลยปลวกเนาะค่ะ เฮาก็สิลูบออกได้เลยนี่ อันนี้คือเสาไม้ เสาไม้ยูคาเด้ เจี๊ยบเอามาเฮ็ดนี่พี่น้อง เสาไม้ยูคาที่เหลือจากเฮาเอามาเฮ็ดนั่งร้าน เอามาเฮ็ดอันเฮือนเฮานี่ มันเหลือมาเป็นเศษไม้ เหลือมาก็เลยพากันเอามาเฮ็ดกระท่อมเนาะค่ะ พากันเอามาเฮ็ดกระท่อมไว้ถ้านั่งเล่น เห็นบ่เนาะค่ะ ก็เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดเบื่อรำคาญปลวก ต้องเฮ็ดเปลี่ยนเสากระท่อมอยู่ใหม่ดูๆ เนาะค่ะ ลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ลองเฮ็ดวิธีนี้เบิ่ง นี่ เฮ็ดแบบเจี๊ยบเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดแบบนี้เลยนะคะ บ่มีปัญหาปลวกค่ะ ค่ะ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไอเดียดีๆ มาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ช่องโจอี้ ชาแนลเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ